สวัสดี မင်္ဂလာပါ 你好 Kumusta Selamat malam Xin chào 안녕하세요 こんばんは สวัสดีทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้ทุกๆคนเหล่าคาโมไมเนี่ยได้ทราบกันว่าทำไมนะครับคอปเตอร์ถึงต้องเปิด channel ใหม่เป็น CTRPANUWAT นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า channel เก่านะครับผม CTR to the B เนี่ยก็คือเราเปิดมานานแล้วแหละ เปิดตั้งแต่สมัยเราเรียนอยู่มหาลัยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมลที่เราใช้สมัคร YouTube หรือเปิด Channel YouTube เนี่ยก็เป็นเมลของที่แบบมันเป็น dot มหาลัยอ่ะถ้าถ้าใครได้เรียนมหาลัยอยู่ก็น่าจะรู้แหละว่าทุกคนจะต้องมีเมล dot มหาลัยนึกออกไหมนั่นแหละ แล้วตอนนั้นเราก็ใช้เมล dot มหาลัยมาครับมาโดยตลอด โดยที่เราไม่ได้เอะใจมาก่อนเลยว่าในอนาคตในวันข้างหน้าเนี่ยเมลเมลนี้จะถูกระงับไปนะครับผม อันนี้คือข้อสะเพร่าของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่า เอ้ยทำไมเนี่ยผมถึงต้องเปลี่ยน คือจริง ๆ แล้วมันแก้ปัญหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับที่ผ่านมา เป็นวันที่ผมรู้ตัวว่าเมลเนี่ยโดนระงับแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่โอเคแหละช่วงมกราช่วงธันวาเนี่ยผมงานหนักมากอย่างที่ทุกคนเห็นถ่ายละครถ่ายซีรีส์งานมงงานมีนะครับผมงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับผมที่เกิดขึ้นในช่วงธันวามกราที่ผ่านมานะฮะทำให้ผมเนี่ยไม่ได้มีเวลาหรือว่าเอะใจเลยว่า เอ้ยเขามีประกาศอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเมลของมหาลัยเมลเมลนั้นโอเค แล้วทีนี้เนี่ยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เพื่อนครับเพื่อนเป็นคนรู้ก่อนนะครับเพื่อนก็ รีบโทรมาหาผมบอกว่าเฮ้ย เมลเขาเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มมีการคุยกันในกลุ่มนะครับกลุ่มเพื่อนๆอะไรเงี้ยคุยกันว่าเอ้ยเมลมหาลัยใช้งานไม่ได้แล้วนะลองเช็คหน่อยไหมอะไรนู่นนี่นั่นใครเข้าได้บ้างใครเข้าไม่ได้อะไรอย่างงี้ผมก็ตอนนั้นผมมารู้ก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วผมก็เฮ้ย แย่แล้วเฮ้ยเราเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโอเคเมลเราเนี่ยมันเป็นเมลที่ใช้กับ YouTube มานานนะฮะแล้วเราก็ไม่เคยเอะใจด้วยอย่างที่บอกนะครับก็เลยรีบมาเช็คครับสรุปเราลองเช็คปุ๊บจริงด้วย ทุกๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเมลเมลนี้เข้าไม่ได้หมดแล้วครับ YouTube ก็ด้วยเพราะว่ามันต้องการให้เรายืนยันว่าคุณคือคนคนนี้จริงๆหรือไม่แต่พอเรากดยืนยันไปปุ๊บเนี่ยมันบอกว่าเมลเมลเนี้ยถูกระงับใช้โดยแอดมินซึ่งทางมหาลัยเนี่ยเป็นแอดมินนะครับผมของพวกเมลมหาลัย มหาลัยต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการความช่วยเหลือให้ไปติดต่อที่มหาลัยโอเคพอผมรู้ตัวปุ๊บเนี่ยเช้าวันถัดมาผมก็รีบโทรไปทันทีครับผมรีบโทรไปหาทางมหาลัยก็ลองหาเบอร์ดูว่าเออเราติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อยังไงก็ลองโทรไปปุ๊บโอเคเจ้าหน้าที่ก็รับปุ๊บแล้วก็บอกว่าเออติดต่อเรื่องอะไรคะก็บอกว่าผมเป็นนิสิตเก่านะครับคือจะติดต่อสอบถามเรื่องของเมลมหาลัยครับว่าถูกระงับไปผมต้องทำยังไงได้บ้างงี้โอเคเขาก็โอนสายไปหาเจ้าหน้าที่ผู้ชายก็คุยกันดิบดีเลยครับก็เขาก็โอเคนะเขาก็ดูค่อนข้างจะพยายามช่วยเหลือเราเขาก็อธิบายให้ฟังว่าอ๋อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องลบไปต่างๆนานาแต่ว่า เขาอ่ะมีประกาศแล้วนะ ประกาศตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา ผมก็ เอ๊ะ ประกาศวันที่หนึ่งธันวา แล้วทำไมเราถึงไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราใช้เมลเมลนี้โดยตลอดเนาะ ไม่ว่าจะทำแบบว่าพวกต่างๆนะครับ พวกออนไลน์ต่างๆเนี่ย เราจะใช้เมลเมลนี้ค่อนข้างบ่อย แต่ว่าดีว่าช่วงที่แบบ เราเริ่มทำคอมใหม่ พวกซอฟต์แวร์เพลงเนี่ย ข้างหลังซอฟต์แวร์เพลงอะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมไอ้นี่แล้วเรียบร้อย คือผมเขาเรียกว่า migrate migrate mail ก็คือย้ายที่อยู่ของอีเมลไปเป็นอีกอีเมลหนึ่งแล้วเรียบร้อย เพราะว่า ด้วยความที่อีเมลอันเก่าเนี่ยที่ใช้ผูกกับทาง YouTube หรือว่าอีเมลมหาลัยเนี่ย มันทำหลายอย่างเกินไปแล้วผมไม่สามารถ manage ได้ก็คือมันไม่เรียบร้อยแหละเอาง่ายๆ ผมก็เลยนั่นแหละทำการ migrate ให้โอเคเมลเนี้ยเป็นเมลเกี่ยวกับซอฟต์แวร์และเกมอย่างเดียวโดยเฉพาะ แต่ก็ลืมสิ่งหนึ่งที่ลืมก็คือ YouTube ครับ YouTube และ Instagram ซึ่งความโชคดีคือ Instagram เนี่ยเรามาเปลี่ยนทีหลังได้ แต่ว่า YouTube เนี่ยมันไม่สามารถครับ เพราะว่าผมไม่สามารถเข้าเมลตัวนี้ได้เลยนะฮะ ก็โอเค พอเราโทรคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อยปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า งั้นให้ลองติดต่อสำนักคอม สำนักคอมของทางมหาลัยดูว่าผมทำยังไงได้บ้าง โอเค ผมก็เข้าแฟนเพจของสำนักคอมของออนไลน์ของของมอผมเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ ติดต่อเขาไปใน inbox นะครับ พูดคุยว่านี่ครับ คือผมมีปัญหาแบบนี้ว่าเมลผมเนี่ยมีข้อมูลบางอย่างที่ผมยังต้องการเข้าไปแก้ไขหรือ migrate ก่อนที่จะถูกระงับไป ผมทำยังไงได้บ้าง เขาก็ตอบกลับมาสั้นๆครับผม เป็นรูปรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปประกาศนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาว่าเขาได้ทำการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็โอเค คุณส่งมาอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยถามไปต่อว่า แล้วผมทำยังไงได้บ้างกับเหตุการณ์นี้ มันก็คือ การถูกเมินนะครับ ถูกอ่าน แล้วก็ ไม่ตอบไปเลย คือเข้าใจครับว่าท้ายสุดแล้วมันก็เป็นความผิดผมด้วยที่ผมไม่ได้รับทราบมาก่อน แต่ช่องทางการประกาศของเขาเนี่ยเขาประกาศในแฟนเพจเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้เคยติดตามหรือว่าเข้าไป อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเพจของสำนักคอมพิวเตอร์ของมหาลัยมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าในเพจของ พี อาร์ สวูด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมคือเอาเลยเอาง่ายๆแหละเราไม่ได้ฟอลแล้วด้วยความที่เราเรียนจบมาแล้วด้วย เราก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่า มันมีประกาศแบบนี้ ผมเชื่อว่าแบบว่าเพื่อนๆผมเองหลายๆคนก็คงไม่ได้เข้าไปดูด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นความผิดของผมเองที่โอเคเราไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ได้ระวังหรือว่าเอะใจไว้ก่อนว่าเออมันเป็นเมลมหาลัยและสักวันหนึ่งมันจะถูกระงับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนะครับผมถึงต้องมาเปิด Channel ใหม่เป็น CTRPANUWAT นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับผมทุกๆคนนะครับผมเหล่าคามไม้ทั้งหลายเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้กับ Channel ใหม่นี้ด้วยนะครับผมผมเหมือนกับต้องเริ่มต้นใหม่อะทุกคนก็รู้สึกเซ็งๆอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็เอานะ ก็ถือว่าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนาะเราก็คงจะต้องทำแบบนี้นั่นแหละครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Channel CTRPANUWAT ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ถึงจะทับกลับ รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ถึงจะกลับมาทำ live stream แบบเดิมได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจะทำให้มันเปิดการสร้างรายได้ได้เนี่ยก็คือต้องสะสมใหม่ก็คือรอให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงของยอดสะสมการที่คนมาดูครับ ครบ สี่พัน ชั่วโมง ครบ หนึ่งพัน sub นะครับ เพราะฉะนั้นมีแต่ทุกคนเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถช่วยผมให้กลับมามี channel เดิม <laughs> เขาเรียกว่าไง เอาเป็นว่ามีแต่ทุกคนนั่นแหละครับที่จะสามารถช่วยผมที่ทำให้ถึงเป้าหมายได้อีกครั้งนะครับผมยังไงก็สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ถ้ากลับมา live stream ได้ผมจะรีบกลับมา live stream ให้ทุกคนดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ฝันดีครับ